หลังจากที่พระเอกใช้อาวุธวิเศษของเขาในการโจมตีปีศาจชุดเกราะตนนี้ไปนะครับมันก็จะเป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณที่ทำการสวมชุดเกราะเอาไว้เท่านั้นมันที่เข้าโจมตีพระเอกมาก็ถูกพระเอกโจมตีสวนกลับไปนะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่พระเอกคิดถึงแม้พระเอกจะสามารถจัดการมันไปได้ในตอนนี้มันก็สามารถฟื้นคืนวิญญาณของมันกลับขึ้นมาได้อีกครั้งและก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกสวนกลับไปในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตนเดียวนะครับชุดเกราะวิญญาณพวกมันมีเป็นจำนวนมากในการพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกไปเหมือนกันแม้พระเอกจะได้นำเอาสมบัติวิเศษที่เขานั้นได้มามันก็จะเป็นหม้อกลืนวิญญาณในการเข้าโจมตีดูดซับร่างวิญญาณของพวกปีศาจพวกนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะดูดซับไปมากสักแค่ไหนพวกมันก็ไม่หมดไม่สิ้นสามารถฟื้นคืนชีพคืนร่างคืนวิญญาณกลับมาได้สวมชุดเกราะในการเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกไปนะครับไม่ว่าพระเอกปีศาจมาโลหิตหรือว่าแมวอ้วนทั้งสามจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีจัดการกับพวกมันไปก็ตามนะครับจัดการได้พวกมันก็ยังสามารถฟื้นคืนร่างกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมพวกเขาก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้ต่อไปการต่อสู้พวกเขานั้นก็คงจะเสียเปรียบแน่ๆพลังวิญญาณในร่างกายของพวกเขามันก็คงจะหมดไปก่อนพวกปีศาจพวกนี้อย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้พระเอกไม่รอช้าในการเปิดใช้รูปแบบวิชาดาบของเขามันก็จะเป็นรูปแบบวิชาดาบจักรพรรดิในการเข้าโจมตีพวกปีศาจพวกนั้นไปนะครับซึ่งรูปแบบดาบของเอกก็แข็งแกร่งมากรอมรวมดาบให้เป็นหนึ่งเดียวพร้อมปลดปล่อยพลังออร่าสายฟ้าออกไปทั่วบริเวณรอบๆนี้อีกด้วยโดยการโจมตีของพระเอกที่ได้ปล่อยมานั้นมันก็รุนแรงเป็นอย่างมากทำให้พวกปีศาจเกาะที่พยายามโจมตีพวกเขาเข้ามาในตอนนี้ถูกสายฟ้าจากพลังดาบของพระเอกนั้นปลดปล่อยจัดการพวกมันไปทีละตัวทีละตัวอีกด้วยก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นแมวอ้วนหรือว่าปีศาจมาโลหิตเองพวกเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ทึ่งแล้วก็ตกใจมากพอสมควรนะครับไม่คิดแล้วว่ามนุษย์เท่านั้นจะมีความแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แถมก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กนะครับไม่ผิดหวังเลยที่พวกเขาคอยติดตามพระเอกมาโดยตลอดในตอนนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนดูพระเอกอยู่ห่างนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็คงจะต้องเป็นฝีมือของพระเอกนะครับที่จะทำการจัดการกับพวกปีศาจชุดเกราะพวกนี้ซึ่งพระเอกที่สามารถโจมตีจัดการฆ่าปีศาจชุดเกราะไปได้มากมายในตอนนี้มันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้ปรากฏตัวออกมามันก็มีเสียงพูดบอกกับพระเอกว่าพวกเจ้าน่ะเป็นใครมาจากไหนกล้าดียังไงมาบุกดินแดนของข้าเจ้าอยากตายหรือยังไงกันวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าน่ะตายสมใจเลยก่อนที่มันจะได้ทำการปรากฏร่างออกมานะครับก็จะเป็นเพียงแค่แขนเท่านั้นในการเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ก็ยังดีที่พระเอกสามารถรอมรวมวิชาดาบเจตจำนงนักดาบของเขานะครับในการเข้าโจมตีต้านทานการโจมตีนั้นเอาไว้ได้แต่การโจมตีพระพลังกันในครั้งนี้มันก็ทำให้เกาะที่พระเอกสร้างขึ้นมาถูกโจมตีจนแตกละเอียดนะครับและก็ยังถูกโจมตีจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปอีกด้วยหลังจากที่เสียงปริศนาได้พูดจบลงไปในตอนนั้น ร่างกายที่แท้จริงของมันก็ได้ปรากฏตัวออกมา มันก็เป็นราชาปีศาจชุดเกราะเลยครับผมตัวมันเองก็มีความแข็งแกร่งมากๆการดูดซับพลังที่อยู่บริเวณรอบๆก็จะเป็นเหล่าลูกน้องของมันนั่นแหละครับผมดูดซับพลังของเหล่าลูกน้องของมันมารอมรวมให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นในตอนนี้จนสามารถกลายร่างเป็นร่างวิญญาณชุดเกราะได้นะครับราชาปีศาจชุดเกราะก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นแมวอ้วนที่เห็นรวมถึงปีศาจมาโลหิตทั้งสองที่เห็นเช่นนี้ก็ถึงกับสีหน้าซีดกันไปเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าราชาปีศาจมันจะยังไม่สามารถฟื้นคืนร่างมาได้เต็มที่ก็ตามแต่พลังเพียงแค่นี้พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้แน่ๆในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่เป็นกังวลมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งราชาปีศาจตัวมันก็ได้ทำการล้อมรวมพลังของมันในการเข้าโจมตีพระเอกไปเพื่อทำการจัดการฆ่าพระเอกให้ได้ก่อนหน้านี้พระเอกสามารถจัดการศัตรูได้มากมายและก็จัดการได้แบบง่ายๆนะครับแต่พอได้มาเจอกับราชาปีศาจชุดเกราะพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับไม่สามารถโจมตีสวนกลับมันได้ทำได้เพียงแค่พยายามหลบการโจมตีของมันเอาไว้ให้ได้เท่านั้นจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็ไม่ทนอีกต่อไปเพราะถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นทำได้เพียงแค่หลบการโจมตีพลังวิญญาณในร่างกายก็คงจะหมดก็คงจะไม่สามารถจัดการกับปีศาจตัวนี้ได้พระเอกได้นำเอาสมบัติของเขาออกมานะครับมันก็จะเป็นสมบัติหม้อกลืนปีศาจนั่นแหละครับผมหลอมรวมเข้ากับพลังจิตของเขารวมถึงสายเลือดสายฟ้าเพื่อทำให้หม้อกลืนวิญญาณนี้ครับแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมโดยมันก็ยังมีแมวอ้วนจักรพรรดิแมวนะครับผมในตอนนี้ก็ได้กลายร่างเป็นร่างตัวขนาดใหญ่ในการเข้าโจมตีปีศาจตนนี้ไปนะครับผมเพื่อถ่วงเวลาให้พระเอกสามารถรวบรวมพลังได้และแล้วในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับสามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของหม้อกลืนวิญญาณออกมาได้ก่อนที่จะทำการโจมตีเข้าใส่ปีศาจตนนี้ไปเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าปีศาจตัวนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงจะสามารถต้านทานการโจมตีพระเอกได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องรอรับชมในตอนหน้านะครับตอนนี้จบไปก่อนนะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี ในคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย